คาดการณ์ 11 ตัวจริง ทีมชาติไทยพบไชนีสไทเป หลังจากที่ทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมการแข่งขันเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก กลุ่มดีนัดที่ 3 ที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไชนีสไทเป ในวันที่ 9 ตุลาคมเวลา 19:30 น.และในนัดที่ 4 ที่จะออกไปเยือนไชนีสไทเป ในวันที่ 14 ตุลาคมเวลา 17:30 น.ซึ่งทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องชนะทั้งสองนัดเพื่อโอกาสในการเข้าไปเล่นรอบสุดท้าย แต่ขุมกำลังที่อิชิอิเรียกเข้ามาเกิดอาการบาดเจ็บและร่างกายไม่พร้อมทำให้ถอนตัวไปมากถึง 3 คนทั้งปรเมศอาจวิไลกองหน้าจากจูบิโลอิวาตะที่ร่างกายไม่สมบูรณ์ จึงได้เรียกอนันต์ยอดสังวานริมเส้นฝั่งซ้ายจากลำพูนวอริเออร์เข้ามาแทน ศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มีอาการบาดเจ็บทำให้เรียกวันชัยจารุนงคารแบ็กซ้ายจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดเข้ามาแทนและสุภชัยใจเด็ดกองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่กล้ามเนื้อหน้าขาฉีกจึงได้เรียกชานรงค์พรหมศรีแก้วกองกลางตัวรุกจากชลบุรี FC เข้ามาแทนทำให้อิชิอิมีข้อจำกัดในการจัดทัพสู้ศึกครั้งนี้ ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับคาดการณ์ 11 ตัวจริง ทีมชาติไทยพบไชนีสไทเป ในนัดแรกวันที่ 9 ตุลาคมนี้ ซึ่งคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 หรือ 4-1-4-1 เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเป็นมือหนึ่งอย่างปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่จะลงเฝ้าเสา ส่วนแบ็คขวาจะเป็นตัวเก่งอย่างนิโคลัสมิเกลสันจาก SVL เวิร์สแบกที่จะได้ขยับมาเล่นในตำแหน่งที่ถนัดเนื่องจากฝั่งซ้ายอิชิอิได้เรียกแบ็กซ้ายธรรมชาติมา2คนแล้วจึงคาดว่ามิเกลสันจะถูกวางไว้ฝั่งขวา ในส่วนแบ็กซ้ายนั้นจะเป็นอภิสิทธิ์โสรดาจากราชบุรี FC ที่กลับมาเป็นตัวจริงและได้ลงสนามต่อเนื่องกับต้นสังกัด ผู้กองหลังจะเป็นโจนาธานเข็มดีจากราชบุรี FC ที่หายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งยืนคู่กับณัฐพงษ์สาลิยาจากชลบุรี FC ที่ทำผลงานได้ดีในคิงคัพที่ผ่านมาทำหน้าที่เป็นตัวเก็บกวาดในเกมรับอีกทั้งเป็นกองหลังที่ออกบอลและแก้เพรสซิ่งได้ดี ขยับมาที่แดนกลางตัวรับจะเป็นวีระเทพป้อมพันธ์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่ยืนปักหลักอยู่หน้าคู่กองหลังคอยคุมจังหวะของเกมโดยมีชนาธิปสงกสินจาก BG ปทุมและเบนจามินเดวิดจากอุทัยธานี FC ยืนทำเกมลุกอยู่ด้านบน ส่วนฝั่งขวาจะเป็นเจริญศักดิ์วงกรจาก BG ปทุมลงทำหน้าที่ก่อน และฝั่งซ้ายจะเป็นสุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเล่ซัปโปโล ส่วนกองหน้าตัวเป้าที่เหลือเพียงแค่คนเดียวคือธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ FC ทำให้มีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะลงเป็น 11 ตัวจริง ซึ่งทีมชาติไทยต้องเดินหน้าเปิดเกมรุก เพื่อเก็บชัยชนะในนัดนี้ให้ได้ และยังต้องยิงให้มากที่สุด เนื่องจากในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ในปลายเดือนมีนาคม ซึ่งหากทีมชาติไทยเอาชนะได้ และหากมีคะแนนเท่ากัน จะวัดกันที่ประตูได้เสีย เพื่อตัดสินทีมที่จะเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย ในศึกเอเชียนคัพ 2027 ติดน่องส่องสนามขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทย เก็บชัยชนะทั้งสองนัด เพื่อความสุขและรอยยิ้มของแฟนบอลทีมชาติไทย และขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ